คิเลคัต อามากาจลัด เอชาโนซอลัส ซาซูโตเซราทอป โอ้มีแต่ชื่อฝรั่งทั้งนั้นเลย อยู่ประเทศไทยดิ ไม่มีชื่อไทยมั้งไดโนเสาร์ อาโครเวเนเตอร์ อันนี้ประเภทกินเนื้อ นะ ยิ้มหวานเลยเนอะ ดีนะเกิดยุคนี้ไม่มีตัวมัน วันได้วิ่งกันเลย จากมุมด้านล่าง ไม่เดินร้อน ร้อนร้อนรอที่ขึ้นรถวะ ห้องน้ำ มาอยู่จุดที่สองนานแล้ว ยังไม่ได้ไปจุดต่อไป ติดลมไดโนเสาร์ เกตโตเนีย ห้ามให้อาหารไดโนเสาร์ เมกาโลซอรัส อเมริกามาจากอเมริกา ทาลาซอรัส นิว เคอะไร เค ชอรัส ลงด้วยชอรัส รถชมวิว ให้ดูแค่นี้แหละ ขี้เกียจเดินร้อน รอขึ้นรถ